สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel นะครับ Channel เที่ยวแบบบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ครัวเที่ยวแบบโก้นะครับ ที่บ้านสวนชัยศรีฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำเมนู ผัดเผ็ดหมูดอยกันนะครับ จะเป็นยังไงเราไปติดตามดูกันเลยนะครับนี่ เป็น บรรยากาศยามเย็นๆที่บ้านสวนนะครับ รั้วไม้แบบคลาสสิกเลยนะครับ มีอาหารไว้เผื่อให้ด้วยนะครับ ครับก็ ช่วงนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ อากาศก็เริ่มเย็น หนาวเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ นะฮะบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ ก็ เข้าหนาวเต็มตัวแล้วนะครับ ก็บรรยากาศรอบๆบ้านสวนนะครับ นี่ก็สุ่มไก่นะครับขังไก่แจ้ไว้นะครับ เล้าไก่นะครับ นี่เป็นดอกทองอุไรนะครับ สีเหลืองสวยงามมากนะครับ ต้นทองอุไรนะครับ นี่ เอ้าเจอสปอยแล้วนะครับ สปอยกินข้าวแล้วนะครับนี่นะครับ วัตถุดิบที่เรา จะเอามาทำ เครื่องโขลกเครื่องพริกแกงนะครับนี่ นะฮะวัตถุดิบของเราก็มี เนื้อหมูนะครับนี่ครับหมู3ชั้นนะครับนี่ครับติดมันหน่อยๆนะครับ โอ้โห นี่นะฮะ แล้วก็มี ใบมะกรูดนะครับใบโกสน ตะไคร้มะนาว ขมิ้นข่า พริกนะครับ หอมขาวนะครับ แล้วก็พริกแห้งแล้วก็เม็ดพริกไทยนะครับ นี่นะครับแล้วก็เกลือกะปินะครับ น้ำตาลนะฮะ แล้วก็ผงปรุงรสประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา ขออนุญาตโขลก พริกแกงก่อนนะครับนี่ ใส่เกลือลงไปครับ เดี๋ยวซอยตะไคร้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเครื่องพริกแกง ของเราก็อยู่ในครกเรียบร้อยนะครับกะปิใส่ที่หลังนะครับนี่นะครับ โขลกครับโอ้โหกระเด็นกระดอนไปนู่นนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็โขลกพริกแกงของเรา ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ โอ้โห ครับ นี่ครับก็ เนื้อหมูที่เราหั่นเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาตั้งกระทะเลยนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันกันเลยนะครับ โอ้ตอนนี้ปลั๊กไม่ว่างนะครับนี่นะ เดี๋ยวรอ นี่หุงข้าวนะครับ เดี๋ยวรอหุงข้าวเสร็จเดี๋ยวก็ ผัดเผ็ดกันเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ครับ มาตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ เอาละ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ตามด้วยพริกแกงของเราเลยนะครับ เอาครับนี่ ไปเลยครับพริกแกงนะครับ ผัดเผ็ด หมูนะครับ ผัดเผ็ดเนื้อหมูนะครับ นี่ครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ขาดไม่ได้ครับน้ำล้างครกครับ <coughs> โอ้โห มาแล้วครับ <coughs> โอ้โห ฉุนมานะครับตามด้วยเนื้อหมูของเราเลยนะครับ นี่นะครับ ผัดให้เข้าเนื้อเลยนะครับ นี่ <coughs> โอ้โห การันตีความอร่อยนะครับ เนี่ยผัดให้ เนื้อมันสุกสักหน่อยนะครับ โอ้โหหนักครับ เอาละครับตามด้วยน้ำล้างครกของเรานะครับ ใส่ใบโกสนครับ ใบมะกรูดครับ พริกครับใส่ลงไปเลยครับ เอาละ ควันขโมงโฉงเฉงมาอีกแล้วนะครับ นะฮะ น้ำมันแห้งก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับ ปั๊บ ตามด้วยน้ำปลานะครับ เล็กน้อยนะฮะ ผงปรุงรสนะครับ ชุบเอาละ น้ำตาลครับ ชุบมา มะนาวครับ สูตรขัดใจแม่ต้องมีมะนาวนะครับ นี่ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ผมนี่มันชอบติดมะนาวเสียแล้วนะครับต้องใส่นิดหน่อยนะครับ เอาละครับนี่ฮะผัดเผ็ด หมูดอยนะครับ สูตรขัดใจแม่ EP ที่ 12 นะครับ นี่ ที่จริงก็เป็นหมูบ้านนี่นะครับหมูบ้านๆนี่แหละนะครับ เอาละ ชิมครับ ตาลนิดหน่อย รสดีนิดหน่อย โอเคนะครับ นี่นะครับ ผัดเผ็ด เนื้อหมูนะครับ สูตร ขัดใจแม่ EP ที่ 12 นะครับ เมนูขัดใจแม่ EP ที่ 12 นะครับ นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ นะครับ เรามา ขึ้นโต๊ะกันเลยนะครับ ขึ้นโต๊ะพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะครับ นี่ฮะ ร้อนๆเลยนะครับ ควันขโมงโฉงเฉงเลยนะครับ มาครับ มาชิม ดูนะครับ นะครับ ชิมน้ำก่อนนะครับ นัวครับ นัวกำลังดีเลยนะครับ นะฮะ เนื้อนุ่มครับ นุ่ม ถึงเครื่องครับ นะฮะ หอมผัก หอมสมุนไพรกันเลยนะครับ ข้าวสวยก็พร้อมแล้วครับ หิวข้าวเลยนะครับ โอเคนะครับ เด็ดขาด ผัดเผ็ดหมูดอยนะครับ เมนูขัดใจแม่ EP 12 นะครับ ลองไปทำกันดูได้นะครับ ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ